ติดอะไรล่ะนี่ ทำไมเป็นอย่างนี้บรรยากาศ โอ้โห หนาวมากเลยจ้ะ หนาวจริงๆเลยเนี่ยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ รถจะมาแล้วจ้าทำไมมันจะมาเร็วแถววันนี้ อีกกี่นาที อีก13 นาที ทำไมอ่ะ งงอ่ะ ทำไมรถเป็นอย่างนี้วันเนี้ย มันก็ต้องไปไหนอะวันเนี้ย สายแน่นอนจ้าพี่น้อง โอ้ รถไม่มาจ้ะ จะต้องลงไปรถใต้ดินว่ะ ตายแล้วตายแล้ว ทำงานบ่นอนนี่เนาะ ตายแล้วพี่น้องเลย โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เหลืออีกไม่กี่นาทีจะลงงานแล้วนี่รถไม่มา ตาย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 คักคักตายคักคัก เดี๋ยวพี่น้องเลยพาลงไปลงชั้นใต้ดินด้วยจ้ะ อุบิเหตุ จ้า ตายแล้วสงสัย รถมาแล้ว พี่น้องไอ้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า มันเห็นมันไปแล้วเหรอพี่น้อง รถไปแล้วตายคักคัก โอเคจ้า ยังไม่ไป